คะ แล้วหมูปิ้ง
ชานมทำไมเป็นฝีอ่ะ
แล้วหมูปิ้งไงดีกับชานม
อย่างนี้จะไปหาหมอหรือเปล่าเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราให้ป้าป๋ามีเงินเก็บก่อนนะ
ฝีก็ใหญ่นะเนี่ย
ไม่เป็นไรชานมไม่เจ็บ
ถ้าไปหาหมอแล้วจะซึมหรือเปล่าโดนบีบฝีแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวให้ชานมทำใจก่อนนะ
ชานมกับหมูปิ้ง กินข้าวกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อย
ทั้งสองตัวเป็นพ่อลูกกันนะคะ หมูปิ้งตัวเล็กๆน่ารัก
ใครตัดผมให้เนี่ย
เปรี้ยว แต่เปรี้ยวมากเลย
พ่อ
ดูชาเย็นด้วยสิชาเย็นอ่ะชาเย็นตรงนั้นน่ารัก
ชาเย็นอยู่ในกรงนะครับ
เห็นไหมคะ
เป็นตัวเมียแต่ว่ากินข้าวอยู่ไม่ค่อย
ชาเย็นจะเป็นคุณหนูหน้าแดง
ดูชานมก่อนละกัน ชานมน่ารัก
ทุกตัวร่าเริงแจ่มใสค่ะ ไม่ได้ป่วยแต่อย่างใด วันนี้ชีเน่เขาไปนอนพักผ่อน ป้าล่มล่มก็นอนพักผ่อนในมุมส่วนตัวของป้าล่มล่ม ไปดูป้าล่มล่มสิ
มองไม่เห็นเลย
ว่าป้าล่มล่มหน้ามืดเหรอ เด็กๆชอบกินหญ้าทีโมทีมากเลยค่ะ อร่อย กินเก่ง อวบอ้วนทุกตัว ป้าป่าแอบไปดูชีเน่สิ
ชีเน่เขานอนหลับอยู่
แอบไปดูชีเน่
ไปดูชีเน่ ชีเน่อยู่ไหนเนี่ยอยู่ในนี่มืดตึ๊ดตือ มืดมองไม่เห็น ดูชานมต่อนะครับกินข้าวใช่
ชีเน่มีความเป็นส่วนตัว ก็ส่วนตัว
โอเคก็พอติดตามชีเน่และกระต่ายน้อยได้นะครับโอเคขอบคุณครับ